ค่ะ อันนี้ก็เป็นแหนมเนืองที่แม่บ้านหมักไว้นะคะ วันนี้เราจะมาปั้นแหนมเนืองย่างกันนะคะ ก็จะปั้นแบบไหนก็ได้นะคะ จะปั้นเหมือนลูกชิ้นก็ได้ แต่ว่าวันนี้แม่บ้านจะปั้นยาวๆหน่อย จะได้เสร็จเร็วๆ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาย่างแหนมเนืองที่เราปั้นไว้นะคะ ฉีดสเปรย์ลงไปก่อนนิดนึงค่ะ สเปรย์น้ำมันนะคะ แล้วเราก็จะเอาแหนมเนืองที่เราปั้นไว้ลงไปทอดนะคะ ไปลงไปย่างนะคะ ค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ชิ้นเขาค่อนข้างหนาแม่บ้านจะกดให้เขาแบนลงไปนิดนึงนะคะ จะได้สุกง่ายๆค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้อะไรก็ได้ค่ะ ช้อนหรือว่าอะไรก็ได้กดเขาลงไป เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ ไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าไฟแรงข้างนอกจะไหม้ค่ะ ข้างในจะยังไม่สุกนะคะ แล้วค่อยกลับมาดูกันตอนเขาสุกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แหนมเนืองย่าง หน้าตาน่าทานไหมคะ ง่ายๆค่ะ ลองทำดูนะคะ